กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาว ต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสน ชาแนล เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาวัดพะทาดโผนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮากะมาขอพรนำเพิ่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงนั่นแหละเนาะ แต่เฮากะบ่ได้มาผู้เดียวดอก เฮากะมากับเนาะพี่น้อง
กับบ่าวจิตเนาะ
<laughs> เฮาก็บ่ได้มาผู้เดียวเนาะ มื้อนี้ก็มากับบ่าวจิตเพิ่น
ฝากช่องนี้เด้อทุกคนเด้อ ก็ช่อง 01JNJ เนาะ
เข้าไปติดตามช่องเพิ่นแน่เนาะ
เจ้า เจ้า
<laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮากะสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะชมวิวนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะรอบๆวัดนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งให้รอบๆ รอบๆอันพระธาตุเนาะ พระธาตุนี่ก็เป็นพระธาตุเก่าแก่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่สมัยแต่หลายปีพุ้นแหละเนาะ ว่าซั่นก็บ่ฮู้จักว่าหลายปีส่ำใดเนาะ ก็บ่ค่อยมีคนปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคโควิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โรคโควิดก็บ่ค่อยมีคนปานใด ก็สิเงียบๆแหน่จักหน่อยเนาะ
นะ เงินเต็มตัว
แต่ก่อนนี่เฮาเคยมาแต่ก่อนนี่ แต่เก่านี่ คนนี่บ้าโธ่ บ่อยากจะเว้าเลยพ่อแม่พี่น้อง คนหลาย แต่ว่าช่วงนี้คนบัด โอ้ คือว่าเนาะ โรคโควิดเพิ่นก็บ่ค่อยมีคนมาปานใด บรรยากาศก็สิเงียบๆ โอ้ มื้อนี้เฮาก็ถือโอกาสได้มาไหว้พระธาตุโผนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็มาขอพรนำเพิ่นแหละเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ นี่ก็สิเป็นบริเวณรอบๆพระธาตุเนาะ <laughs> ฮ้อนแดดเอาพี่น้องช่วง <laughs> เราไปเรามาก็เห็นนั่นบ่าวจิตเพิ่นเนาะ <laughs> เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นทางเข้าบริเวณทางเข้ามาเนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากมาຫຼິ້ນมาเที่ยวก็มาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ่าวแสนก็บ่ได้มาตั้งแต่โดนๆ แล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาเนาะ ช่วงนี้เราก็ดำนาแล้ว แล้วก็มีเวลาก็เลยมา มีโอกาสได้มาไหว้มากราบเพิ่น แล้วก็มาขอพรเพิ่นเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงอะไรพ่อแม่พี่น้อง การงาน หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเนาะ นี่ก็สิเป็น นี่ก็สิเป็นต้นโพธิ์เนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นต้นโพธิ์ แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์อะไรเนาะ อยู่นี่ก็ แล้วก็มีพระวันเกิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง พระวันเกิดเนาะ อยู่นี่ก็มีอยู่ ก็หลายเนาะ พระวันเกิดก็มีพระวันเกิดนำ ก็มีพระวันเกิด ก็มีพระวันเกิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีเจ็ดองค์เนาะ อยู่นี่ก็ เงียบ โอ้ มาแต่เก่านี่ โอ้ย คน เดี๋ยวบ่าวแสนก็สิไปบูชาเอาผ้ายผูกแขนเนาะ ก็คือเพิ่นโทรมาบอกว่าให้บูชาเอาผ้ายผูกแขน เฮาก็สิไปบูชาเอากันเลยเนาะ นี่ก็สิมีเห็นธูป ขันหมากเบงเนาะพ่อพี่น้อง ดอกไม้อะไรเนาะ จุดนี้ก็ถ้าว่า โอ้ย จุดนี้ก็ถ้าว่าผู้ใดนุ่งกางเกงมาหรือว่ามันมาก็เพิ่นให้มันมาใส่ชุดอยู่นี่เนาะ ใส่ผ้าถุง ตอนนี้เฮาก็สิขึ้นไปบูชาเอาผ้ายผูกแขนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ແລ້ວກໍດຶງລົງແໜ້ນ
ອັນນີ້ ອັນ
ໄດ້ໃຫ້ແຂນ
ແລ້ວແຕ່ອັນນັ້ນບໍ່?
ເສັ້ນລະພັນ ຂໍ້ລະພັນ.
ໂອ້ ເສັ້ນລະພັນບໍ່?
ເອົາແຂນ.
ມັນກໍຊິບູຊາເອົາໄປຜູກແຂນກັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິເອົາຫ້າເສັ້ນເນາະ.
ເອົາ 30 40 ເອົາ.
ຜູກແຂນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເສັ້ນວະ ເດີ ອັນນີ້ແມ່ ເອົາຫ້າເສັ້ນ ຫ້າເສັ້ນ. ໂອເຄ. ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍບູຊາເອົາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ໄຫວ້ຜູກແຂນ.
ຊິບໍ່ມີຄືກັນແຫຼະນຳແມ່ຍ່າ. ມີຢູ່ບໍ່? ນັ້ນເດ້ແມ່ຍ່າ ໄປໃນຕົ້ນກໍມາໃຫ້ຫາແມ່ຍ່າ.
ເຮົາກະຊິໄປຕໍ່ກັນເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຊິສ່ຽງຊີເບິ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິໄດ້ກັນສີຫຍັງເນາະ. ຂໍອະນຸຍາດກ່ອນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິສ່ຽງຊີກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍໄດ້ກັນທີ 12 ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາກໍໄດ້ໃບສ່ຽງຊີມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກັນທີ 12 ເນາະ. ແຕ່ວ່າແສນຊິອ່ານເບິ່ງກ່ອນວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ຈາກທີ່ເຮົາອ່ານຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍຊິຍ່າງອອກຕໍ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິຍ່າງໄປພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍ່າງເລາະໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຍ່າງເລາະຊົມເລາະເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ວ່າຊິມີຫຍັງແດ່ເນາະ ພາຍໃນວັດກະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິຍ່າງໄປເບິ່ງອັນ <laughs> ວ່າຈິດເພິ່ນລູບຄ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍລູບບໍ່ດັງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ດັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ດັງບໍ່? <laughs> ຂໍພອນບໍ່ເຖິງບໍ່ເດັ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າໃດ?
ວ່າຂໍເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນບອກບໍ່ເນາະ.
<laughs>
ຖ້າມັນເປັນໄປໄດ້ກໍຂໍໃຫ້ຄ້ອງດັງ ຄ້ອງດັງ ເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ດັງບໍ່?
ບໍ່ດັງ. <laughs> ເຊື່ອແລ້ວ ເຊື່ອແລ້ວ.
ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງ ໄປກັນຕໍ່ເລີຍເນາະ. ຈາກທີ່ເຮົາເລາະບໍລິເວນວັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍກະ ເຮົາກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງສະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນສະຢູ່ລິມ ກີ້ນີ້ວ່າແສນເຫັນຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ ໂຜຂຶ້ນມາ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ອາດຊິເປັນເພິ່ນ ພວກເພິ່ນກໍຊິປ່ອຍປາໄວ້ຢູ່ເນາະ ຢູ່ພຸ້ນ ປາ. ກໍກວ້າງພໍສົມຄວນຢູ່ເນາະ ໜອງສະ ກໍເປັນໜອງສະຢູ່ລິມວັດນີ້ແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນກໍເຮັດໄວ້ໝ່ອງທ່ຽວຊົມຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວແສນກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຊິກັບກ່ອນເນາະ ບັດນີ້ມັນຄ່ຳແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນກະທາງກະໄກພໍສົມຄວນເນາະ. ເຮົາກໍຊິຂໍຕົວກັບ ຂໍອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເດີ ບັດນີ້ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.